นาโโถตัสสะอกวโตอรหํโตสัมมาสัมพุทธะจนะโนโถตัสสะอกวโตอรหํโตสัมมาสัมพุทธะจนะโนโถตัสสะอกวโต <Namodasha>, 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 <Ezhaan -tate> โลกีราอาเรเมฟูตามเกออาภะวนตังสารังกาจามาจามาจามกัจจามุธามาคาริโตสัมโกคาเิโก้าเดวาสุผูกเริคาพ้าเจ้าทั้งหลายขอเึงพระู้มีรพ้าเจ้าพระองค์นั้น เมื่อสิ่งพาลิพาณพยานแล้วธพระธรรมเลม็กน้อยว่าเป็นที่พึ่งที่ล้เลือดอันสูงส่งขอพร,ระสงฆ์โปรดจำพระพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นรรมมโคตรมหามาคุณถึงสรกนะใจเป็นสารณะตลอดชีวิตตั้งเทวทีพร,ระพเจ้าทั้งหลาย ขอปาริยานตนววาอยากปาริบานตนเป็นผู้มีสัทธาในพรัตนางกายตั้งใจรักษาสนลไม่ย่ดถือบองการเก่าไม่สเสวยคุณต่อพระพุทธศาสนาพัรชาบุทธกุศลในพระพุทธศาสนาตลอดนานนานเทืนดา